สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Vcos Vcos Because We Can Do ครับสำหรับตอนแรกของเราในวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงพื้นฐานการทำพร็อพนั่นก็คือการเข้ารูปโฟมยางนั่นเองครับ รูปทรงแรกทรงกระบอกครับ ทรงกระบอกเป็นรูปทรงที่ง่ายมาก มันไม่มีอะไรเลย ก็แค่เอาโฟมยางมาตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตามความกว้างความยาวที่เราต้องการ ติดกาวร้อนแล้วเอามาประกบกัน กาวร้อนทาแค่พอติดนะครับ งานเราจะเรียบร้อย แต่ถ้าทาเยอะไป มันจะปลิ้นออกมาเป็นนูนๆ หรือมันอาจจะไปติดนู่นติดนี่อีลุงตุงนางแกะยาก ทรงกระบอกสามารถเอาไปทำเป็นแกนของ prop หรือไปเป็นตัว prop ได้เลย อย่างเช่น ปืนใหญ่ คันคาเละหรือตัวเดนโซโฮ เป็นตอร์ปิโดก็ได้ เสร็จแล้วก็บี้บี้มันให้มันสนิทกัน จึ๊บๆ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับต่อไปครับ เป็นทรงลูกบาศก์ ทรงลูกบาศก์เนี่ย เดี๋ยวเราทำให้ดูเป็นพื้นฐานของการเข้ารูปทรงเหลี่ยม จริงๆ เราไปประยุกต์เป็นทรงอื่นๆก็ได้ อย่างทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เอาไปทำ prop แบบไอหัวตู้เซฟใน The Evil Within หรือนี่กล่องแหวนมงโกเล่ อันนี้ก็ลูกบาศก์เป๊ะๆเหมือนกันก่อนอื่นเริ่มจากการตัดโฟมยางเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส 6 ชิ้น พยายามให้เป็นมุมฉากแล้วก็ขนานกันทุกด้านนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาประกอบกัน อันนี้เตรียมไว้ก่อนแล้วนะครับ จะได้ไม่เสียเวลามาก บางคนจะต่อกัน4ด้านแล้วปิดหัวปิดท้ายก็ได้ แต่ผมทำอีกวิธีหนึ่งเพราะว่าแบบนั้นเนี่ยกลัวตอนติดแล้วเราเผลอไปกดข้างๆ แล้วมันบุบๆลงไปติดอยู่ในสภาพนั้นเนี่ยมันจะไม่ตรงมันจะไม่สวย ผมใช้ประกอบแบบให้ขอบมันไล่กันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะสบกันพอดีเองรูปร่างแบบในมุมจอครับ ทากาวร้อนเบาๆเช่นเคยครับ นี่มันจะมาชนกันแบบนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ผิดด้าน แก้ เสร็จแล้วครับ ลูกบาศก์ของเรา ต่อไปเป็นรูปทรงกรวยครับ รูปทรงกรวยเนี่ยพบบ่อยๆนะครับ ในพร็อพพวกที่มีน้ำหนามทั้งหลาย อย่างพวกเขายักษ์ทั้งปวง อย่างเขาโฮสกิ หรือกระบองของโฮสกิ ก็เป็นหนามยุบยับยุบยับเหมือนกัน ก่อนอื่นตัดโฟมยางที่ร่างด้วยวงเวียนเป็นวงกลมครับ เสร็จแล้วกรีดจากจุดศูนย์กลางออกไปหาเส้นรอบวง 2 เส้นครับ ยิ่งถ้าอยากให้ฐานกว้างทรงกรวยป้านออกไปมาก ก็กรีด 2 เส้นเนี่ยให้มันห่างๆกันครับ นี่ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้ครับ ทากาวฟิว แล้วก็ ประกบกันครับ กดให้ขอบมันเสมอกันนะครับ พอทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นทรงกรวยแบบที่2ครับ ทรงกรวยหัวตัดนั่นเอง ทรงนี้เนี่ยปกติเราจะไม่ค่อยเห็นเดี่ยวๆเท่าไหร่ จะเห็นประมาณเป็นองค์ประกอบหรือเป็นฐานให้ทรงกรวยปกติ เวลาทำเขาที่เป็นทรงเขาแกะเช่นเขาของลิลิจิโยอิโนโบคุหรือแกะใน 12 หางอะไรทำนองนั้น ก่อนอื่นกรีดโฟมยางวงกลมให้เป็นรูปเหมือนโดนัท ที่เหลือเหมือนกับทรงกรวยเลย ก็คือกรีดออกมาจากเส้นผ่าศูนย์กลางตามขนาดฐานที่เราต้องการครับ เสร็จแล้วก็ทากาวร้อนครับ แล้วก็ประกบกัน อันนี้เดี๋ยวเทียบกับ วงที่รัศมีกว้างกว่าแต่ตัดมุมแคบกว่าครับ ครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าถ้าเกิดว่า รัศมีมันแคบกว่าเนี่ย มันจะออกมาหน้าตาประมาณไหนนะครับ ติดกาว ชึบ ชึบ กดไปนิดนึง มันก็จะ ออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ ต่อไปอันนี้เป็นรูปทรงโค้งครับ แบบแรกทรงโค้งลงครับ เอ๊ะ จริงๆเนี่ยโค้งขึ้นโค้งลงนี่มันก็ แล้วแต่คนมองนะ เอาเป็นว่ามันเป็นโค้งแบบเว้าๆแล้วกันครับ ก่อนอื่นตัดให้เว้าเข้าไปในเนื้อโฟมยาง สองข้างให้เท่ากันนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาทากาวแล้วก็ติดกันครับ อ๋อ นึกออกละ อย่างนี้เขาเรียก ท้องช้าง แล้วอีกแบบหนึ่งเนี่ยเขาเรียกหลังเต่า ทีนี้ติดกาว ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับ ถึงมุม ยิ่งถ้าเราทำโค้งให้มันกินมากเข้าไปในเนื้อโฟมยางเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่ง งอนขึ้น มากเท่านั้น นี่ครับ เอาอันใหญ่อีกอันนึงมาเทียบก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ต่อไปเป็นรูปทรงโค้งขึ้นนะครับ หรือไอตัวหลังเต่าที่เราพูดไปเมื่อรูปทรงที่แล้วนั่นเอง ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ ตรงกันข้ามกัน แทนที่เราจะตัดให้เว้าเข้าไปในเนื้อโฟมยางนะครับ เราก็ตัดให้มันเป็นโค้งนูนออกมา พยายามตัดให้มันเท่ากันนะครับ เวลาโค้งมันจะได้โค้งออกมาเท่ากัน เสร็จแล้วก็ติดกาวร้อนครับ เดี๋ยว ตัน ติดค่อยๆไล่กันไปเหมือนเดิมครับ นี่ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรา ตัด ให้มันโค้งมีความโค้งมากขึ้นเนี่ย พอประกอบกันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง แล้วก็ติดกาว พอโค้งมากๆมันจะเข้ายากกว่ากันนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาอะไร ก็พอจะเห็นความแตกต่างนะครับ ว่ายิ่งเราตัดให้มันโฟมยางมันนูนมากเท่าไหร่ พอประกอบกันปุ๊บ มันก็จะนูนสูงขึ้นมากเท่านั้น รูปทรงโค้งแบบที่3นะครับ ก็คือรูปทรงโค้งด้านเดียว คล้ายๆกับ กลีบบัวนะครับ เหมือนแบบ เคยพับกระทงไหม ฟิลประมาณนั้น ก่อนอื่นตัดเป็นสามเหลี่ยม หรือจะตัดเป็นโค้งเว้าตามที่เราต้องการก็ได้นะครับ แล้วก็ติดกาวร้อนสองฝั่งเข้าด้วยกันครับ ทีนี้ที่สำคัญที่จะทำให้เห็น ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน ไม่ต้องให้สองชิ้นขาดออกจากกันก็ได้นะครับเราทำทรงโค้งจากชิ้นเดียวก็ทำได้เหมือนกัน หน้าตาเขาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ครับสำหรับตอนนี้รายการของเรานะครับก็มีวิธีการทำพร็อพจะมาแบ่งปันกันประมาณนี้แล้วก็ในตอนหน้าๆนะครับเราก็จะเอาพื้นฐานจากตอนนี้นี่แหละไปใช้ในการทำพร็อพอื่นๆต่อไปครั้งหน้าจะเริ่มมาเป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะครับอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับแล้วก็กด Subscribe Channel CC Project ของพวกเราด้วยครับขอบคุณครับ